ความมั่งคั่งเนาะก็มีอยู่7ระดับด้วยกัน อันนี้ก็เอามาจากพี่บุ้งนะครับเนาะก็ ความมั่งคั่งไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยปลายทางของอาชีพที่เราทำเนี่ย งานที่เราทำเนี่ยเราจะทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัวนะครับลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องการคือเราต้องการความมั่งคั่งในชีวิตอะไรจริงไหม ก็คือมีชีวิตที่ดีนะมีชีวิตที่เลือกได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีวิถีชีวิตที่ดีถูกไหมครับมันก็จะมีอยู่7ระดับด้วยกันนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามระดับแรกก็คือ ยังคงต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า รายได้ที่เราหาได้เนี่ย มันน้อยกว่ารายจ่าย โอเคไหมครับเนาะแล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือนนะครับแทบไม่เหลือเก็บ นะครับเนาะอันนี้ก็คือรายได้พอๆกับรายจ่าย <laughs> ไม่เหลือเก็บนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะว่าตอนนี้เราอยู่แบบไหนนะโอเคไหม นะครับแล้วก็แบบที่3นะครับก็คือรายรับมากกว่ารายจ่ายและที่สำคัญคือออมเงินได้นะครับ อย่างน้อย 20% ของทุกเดือน นะครับ แบบที่3นะ อันที่4นะครับก็คือเรามีเงินสำรองฉุกเฉินนะครับอย่างน้อย12เดือน นะครับโอเคไหมครับเนาะอันนี้คืออันที่4นะครับหมายความว่าไงครับเงินสำรองฉุกเฉินคืออะไรนะครับ สมมุติเราไม่ทำงานเนี่ยนะครับ รายจ่ายต่อเดือนของเราเท่าไหร่ตอนนี้สมมติเดือนละ 2,000 เหรียญยกตัวอย่างนะเรามีรายจ่ายเดือนละ 2,000 เหรียญ เนาะในชีวิตจริงน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ เงินสำรองฉุกเฉินคืออะไรเราก็ต้องมีเงินออม ที่แบบสามารถหยิบมาใช้ได้เลยอย่างน้อยก็คือ12เดือนคืออะไรก็คือ 24,000 เหรียญ คือไม่ทำงานเลยนะแล้วอยู่ได้เนี่ยไปอีก12เดือน นี่คือเงินสำรองฉุกเฉิน ที่สามารถเอาออกมาใช้ได้เลยโอเคป่ะนะครับอันนี้คือ step ที่4นะครับ step ที่5นะครับก็คือเรามี passive income มากกว่ารายจ่าย fix ก็คืออยู่ในจุดที่สามารถเลือกที่จะเกษียณตัวเองได้แล้ว เช่นถ้าวันนี้ทำงานประจำอยู่ก็เลือกได้แล้วว่าจะทำงานประจำต่อไหมหรือไม่ทำ ถ้าเปิดร้านอยู่ก็เลือกได้แล้วว่า จะขายทิ้งไหม <laughs> หรือทำต่อก็ได้หมด โอเคไหมครับเนาะข้อที่6ก็คือมี passive income มากกว่ารายจ่าย fix มากกว่า10เท่า โอ้โหนะครับอันนี้ก็ peak เลย นะครับแล้วข้อที่7ก็คือสิ่งที่สร้างไว้เนี่ยเป็น legacy นะเป็นมรดกตกทอดนะครับสามารถดูแล generation ถัดไปได้ดีด้วย ไม่ใช่แค่ดูแลชีวิตเราได้ดีอ่ะ แต่ดูแลอย่างน้อยที่สุดก็คือรุ่นลูกเราอ่ะได้ดีแน่นอน โอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้อันนี้ไม่ต้องตอบนะคิดในใจ นะครับคิดในใจนะครับ วันนี้เราอยู่ตรงไหนครับ <laughs> อะไรนะมีเงินอยู่ได้จนตายแต่ต้องตายอาทิตย์หน้าโอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> นะครับนี่เลยมีเงินใช้ตลอดชีวิตแต่ต้องอยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์หน้านะครับ <laughs> สุดยอดเลยนะโอ้ชีวิตดีจังเลยนะครับโอ้อันนี้หยอกๆนะครับ คือ อ่ะแล้ววันนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะเราลองดูนะครับ เราอยู่ตรงไหนนะครับ มีใครอยู่ตรง1ไหมนะครับหรือ2ไหมหรือ3ไหมนะครับ ถูกไหมมี passive income เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเดือนหนึ่งอย่างน้อย 8,000 เหรียญขึ้นไปต่อเดือนเนี่ยหลายๆคนผมเชื่อก็คือมาข้อ5ได้แล้วอะ ซึ่งตรงนี้ก็โคตรเทพแล้วนะ <laughs> คุณอยู่ข้อ5ได้คือคุณคือเทพละคือคุณคือคนส่วนน้อยบนโลกใบนี้แล้วอะ แต่แน่นอนนะแอมเวย์มันไปได้ถึงข้อ7เลย ถูกไหมเพราะเนี่ยก็อยากให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำ โอเคไหมเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราถืออยู่ในมือมันมีคุณค่าแค่ไหน นะครับการที่เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันผมว่าเรื่องนี้สำคัญคือเราต้องมองให้ออกว่า แอมเวย์ไม่ใช่แค่ extra income แอมเวย์ไม่ใช่แค่การหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆแอมเวย์คือการ เปลี่ยนแปลงชีวิตโอเคไหมของเราและทั้งตระกูล นึกออกไหมในตระกูลตระกูลหนึ่งเนี่ยจะมีคนคนหนึ่งที่ คือทุกตระกูลส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มจากยากจนมาก่อนอยู่แล้วมันไม่มาถึงปุ๊บตระกูลปุ๊บรวยตั้งแต่แรก ก็ต้องเริ่มจากฐานะยากจนหรือธรรมดามาก่อนถูกป่ะแต่มันจะมีคนคนหนึ่งในตระกูลนั้นน่ะ ที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติ ชีวิตปฏิวัติครอบครัวปฏิวัติการเงินทุกอย่าง แล้วตระกูลนั้นก็รวยตระกูลนั้นก็ดีชีวิตดีอ่ะแล้วจริงไหม คือผมอยากให้เรามองให้ออกว่าไม่สำคัญว่าชีวิตวันนี้คุณเป็นยังไงนะ ตระกูลเราเป็นไงไม่สำคัญนะ แต่คุณเนี่ยสามารถเป็นคนคนนั้นได้ด้วยแอมเวย์ คุณเป็นคนที่พลิกชีวิตของคนทั้งครอบครัวคนทั้งบ้านได้เลยด้วยแอมเวย์อ่ะเพราะเนี่ย88เข้ามาหน่อยนะ888เข้ามาหน่อยนะครับให้กับตัวเราเองด้วยแล้วก็ธุรกิจแอมเวย์ที่เราจะตั้งใจทำให้ประสบความสำเร็จ เนาะทีนี้เนี่ยนะครับก็อยากให้เราเนี่ยเขียนประโยชน์ที่เราจะได้นะ เมื่อเราบรรลุเป้าหมายนั้นออกมานะครับยิ่งมีเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้เป้าหมายนั้นเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเท่านั้น โอเคไหมนะครับอันนี้ผมก็เคย มาแชร์แล้วเนาะก็อาจจะ ลองแคปไปก็ได้นะครับเราลองกลับไปเขียนของเราเองก็ได้ว่าถ้า A70 เราเป็นเพชรเนี่ยมันดียังไง มีใครเคยเขียนไหม พิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะครับมีใครเคยเขียนไหมครับถ้า A70 เนี่ย เราเป็น diamond ขึ้นไปนะชีวิตดีเราจะเป็นยังชีวิตเราจะดียังไงบ้างมันจะดีกับครอบครัวเรายังไงบ้าง นะครับเช่นไม่ต้องทำงานประจำมีอิสระในการใช้ชีวิตซื้อรถใหม่บ้านใหม่ downline เกิดความเชื่อ downline ตื่นเต้น ถูกไหม downline เห็นคนอื่นสำเร็จเยอะแยะละเขาเคยเห็นเราสำเร็จมากขึ้นแบบเป็น diamond หรือยังถ้ายังเนี่ยแหละสิ่งนี้จะเกิดขึ้น downline คู่บุญคู่บารมีเราอะ <laughs> นะครับโอเคไหมครับเนาะ นะครับเขาจะตื่นเต้นขนาดไหนสมัครพร้อมกัน มาพร้อมกันมา center พร้อมกันมากัน2คน แล้ว A70 เราเป็นเพชรเนี่ยเขาจะอยู่ได้ไหม <laughs> มันจะตื่นเต้นขนาดไหนถูกไหมครับเนาะ upline และทีมจะภูมิใจขนาดไหนนะครับรายได้มากขึ้นความมั่นคงมากขึ้นพ่อแม่คนในครอบครัวมางานเพชรของเรานะครับบินชั้น business class ขึ้นไปนะลูกมีโอกาสทางการศึกษาที่ดี ถ้าอยู่อเมริกา สมมติลูกเราเป็น citizen เรียน public school ถูกไหมถ้าเป็น diamond เนี่ยเราก็อาจจะมีทางเลือกมากขึ้น ให้เขาเรียน private school ก็ได้ มันก็อาจจะได้ คุณภาพที่ดีขึ้นสำหรับลูกอะไรเงี้ยเป็นต้นโอเคไหมครับเนาะพาพ่อแม่ไปเที่ยวเนาะไม่ต้องนั่ง economy นะครับตอบแทนบุญคุณที่บ้านเลี้ยงพ่อแม่ได้จริงๆนะครับไม่ต้องกังวลยามครอบครัวเจอวิกฤตอะไรก็ว่ากันไปเนาะเวลาข้างนอกเขาพูดถึงบัสลุดมันต้องมีชื่อเราในนั้นเอ้ย สุดยอด <laughs> มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีถูกไหมนะครับเนาะเงินกับเราจบกัน นะครับบอกลาชีวิตจำกัดจำเขี่ยนะครับโอ้โหนะครับชีวิตที่ต้องเวลากินข้าวต้องดูฝั่งขวาเนี่ยเลิกได้แล้วเลิกได้แล้ว <laughs> จะกินอะไรกินนะครับ เนาะเวลาซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับก็ซื้อได้เลยนะครับเนาะจะบินอะไรก็ซื้อได้นะครับ คนที่โสดอาจจะได้คู่ครองที่ดีน่าอันนี้อาจจะเป็น motivation ของเราสำหรับหลายๆคน ถูกไหมนะครับเอาถูกไหมเราว่าจริงป่ะนะครับเราอยากได้คู่ชีวิตที่ดีไหม สำหรับคนที่โสดอยู่นะคนที่แต่งงานแล้วไม่ต้องตอบนะ <laughs> นะครับคนที่โสดอยู่นะครับเราอยากได้คู่ชีวิตแบบไหนอะนะครับ คิดเป็นคนดีขยันคิดเป็น กตัญญูถูกไหมครับ มีเป้าหมายชีวิตเราก็อยากได้คนแบบนี้ถูกปะแล้วเราว่าคนแบบนี้ เลือกไหม กินข้าวไม่ดูฝั่งขวาครับเพราะเขายื่นเมนูมาฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยครับโอ้โหวันๆผมก็จะเจออะไรแต่แบบนี้นะครับ <laughs> ผมอยู่ชมรมเดียวกับพี่ปันนะครับผมก็เรียนรู้จากหมอเอ็กซ์นี่แหละนะครับนะครับชีวิตถึงก้าวหน้าเพราะเรื่องนี้นะครับ โอเคป่ะนะครับถึงไหนละ <laughs> เราว่าคนที่เขาคุณภาพอ่ะคนที่เขาคิดเป็นอ่ะเขาก็ต้องเลือกคู่ครองป่ะไม่ใช่แค่เรานะ เขาก็เลือกถูกไหมแต่ถ้าเราเป็นเพชรนะอย่างน้อยนะผมว่าคู่ชีวิตเรานะเราก็จะได้คู่ชีวิต ที่ดีอ่ะถูกไหมนะครับเนาะ ตามนั้นนะครับ downline กล้าฝันใหญ่ขึ้น เรายังไม่กล้าคิดที่จะเป็นเพชรเนี่ยเราจะมี downline ที่กล้าคิดเป็นเพชรจำนวนมากได้หรอครับถูกไหมครับเนาะได้ลง achieve อะไรก็ว่ากันไป เวลาเพื่อนถามว่าทำมานานแล้วนะครับ เอ้ยทำมานานหรือยังเป็นตำแหน่งอะไรแล้วจะได้ตอบแบบมั่นใจโอ้โห เป็นคำถามที่ หลายคนไม่อยากเจอ <laughs> ไม่กล้าพูด กลัวนะครับถูกป่ะนะครับแต่วันนี้ถ้าเราเป็นอย่างน้อย diamond น่ะว่าคุณทำมานานแค่ไหนแต่คุณขั้นต่ำคุณเป็นเพชรอ่ะคุณก็ตอบได้เฮ้ยอย่างน้อยกูเป็นเพชรแล้ว อ่ะถูกป่ะเพชรก็คือเป็น symbol ของความสำเร็จในแอมเวย์เป็นแบบจุดเริ่มต้นนะทำแอมเวย์ก็ต้องเป็นเพชรอ่ะ ถูกไหมนะครับเนาะแล้วก็สปอนเซอร์เพื่อนได้ง่ายขึ้นอันนี้คือตัวอย่างนะจริงๆมีอีกเยอะเลยถูกไหมกลับไปเขียนนะครับว่าเป็นเพชรใน A70 มันดียังไงเนาะ